ไปดูในเรื่องของสภาพอากาศนะครับ ล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาออกมาคาดหมายลักษณะอากาศฤดูร้อนประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ คาดว่าจะเริ่มช้ากว่าปกตินะครับ โดยจะเริ่มในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ไปจนถึงช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนะครับ โดยลักษณะอากาศจะร้อนอบอ้าวเป็นระยะระยะสลับกับจะมีฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่ในบางช่วง และจะมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ในบางวัน ส่วนมากช่วงปลายเดือนมีนาคมถึงกลางเดือนเมษายน อุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยบริเวณประเทศไทยตอนบน สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศานะครับ แต่ว่าในบางพื้นที่ในบางช่วงเวลาอาจจะมีอุณหภูมิสูงถึง สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม องศานะครับ ซึ่งในภาพรวม ค่าอุณหภูมิจะใกล้เคียงกับค่าปกตินะครับ แต่จะต่ำกว่าปีที่ผ่านมานะครับ บางพื้นที่บางช่วงเวลานะครับ อย่างที่บอกอุณหภูมิเนี่ยก็จะร้อนจัดไปถึง สี่สิบสาม องศาได้เลยนะครับ ส่วนปริมาณฝนรวมเฉลี่ยจะมากกว่าค่าปกติร้อยละ สิบถึงยี่สิบ นะครับ ในช่วงฤดูร้อนของทุกปีมักจะเกิดพายุฤดูร้อนในหลายพื้นที่โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกรรโชกแรง และอาจมีลูกเห็บตกบางแห่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนนั้นก็ระมัดระวังดูแลตัวเองและบุคคลในครอบครัวนะครับ ซึ่งตามข่าวเนี่ยคาดว่าเดี๋ยวช่วงประมาณ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้เนี่ยก็อาจจะมีอากาศหนาวรอบใหม่นะครับ อาจจะหนาวอีกนิดนึง จากนั้นในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ก็ยาวไปจนถึงกลางเดือนพฤษภาคม ก็จะเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการ แต่ว่าในระหว่างนั้นก็จะมีฝนฟ้าคะนองและพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้ในบางช่วงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังตัวเองและคนในครอบครัวนะครับ